สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะครับ สำหรับมื้อนี้ทางช่องเชียงยาพาเลาะทาง YouTube เด้อครับเด้อ ก็มีแนวทางเนาะครับเนาะ แนวทางจากพ่อแขกล่ะครับ เลขเทวดาครับ ส่งมาแล้วครับ มาฮอดมือเชียงยาแล้วเนาะครับเนาะ ครับ ครับ สำหรับตัวเลขของพ่อแขกงวดที่แล้วครับ เพิ่นก็หลุดเนาะครับเนาะ เข้าตัก 7 ครับ เพิ่นให้รูด 7 ครับ รูด 7 ตัวเดียวครับ ก็เข้าของเพิ่นแหละครับ เลขวิ่งเลขรูดของเพิ่นครับ มางามๆ เนาะครับเนาะ ครับ สำหรับงวดนี้เพิ่นให้มาแปลกครับ เพิ่นให้มาเป็นเลขเด่นเลขรองครับ ก็สูตรคำนวณของเพิ่นเนาะครับเนาะ แล้วแต่ผู้ใดมักเด้อครับเด้อครับ ผู้ใดขัดก็ผ่านครับ ทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางเนาะครับเนาะ สำหรับตัวเลขครับ ก็มีความเสี่ยงแหละครับ ครับ ครับ จับไว้เบิ่งครับ รัฐบาลครับ ลอตเตอรี่เด้อครับเด้อครับ คนละใบสองใบก็ว่าไปครับ เอาไว้ถ้าลองเบิ่งครับ ลองเบิ่งเนาะครับเนาะ ครับ สำหรับตัวเลขก็คือว่าล่ะครับ ก็มีความเป็นไปได้เนาะครับเนาะ ก็มีความเสี่ยงหลายครับ ก็คือชิงช้าสวรรค์นี่แหละครับ ก็บ่แน่นะครับ มันก็สิขาดยามใดก็บ่ฮู้ครับ ความเสี่ยงขาดก็ลงพุ้นล่ะครับ ลงน้ำพุ้นล่ะครับ ครับ สำหรับชิงช้าเนาะครับเนาะ ก็บ่ฮู้จักว่ามันสิขาดยามใด อันนี้ก็คือความเสี่ยงครับ ครับ เข้าไปเบิ่งตัวเลขนำกันเนาะครับเนาะ เว้าไปหลายครับ ครับ นี่เป็นตัวเลขของพ่อแขกนะครับเด้อ เลขเทวดาเนาะครับเนาะ ครับ สำหรับตัวเลขของเพิ่นส่งมาครับ ครับ ของพ่อแขกนะครับเด้อ ครับ เพิ่นได้ส่งมาให้แล้วครับ ครับ ครับ เลขเพิ่นก็มีอยู่ทั้งหมดก็มีอยู่แปดคู่ครับ หกคู่ครับ หกคู่ เลขน้อยๆ นึงครับ ครับ เลขของพ่อแขกเด้อครับเด้อ ครับ เดี๋ยวก็สิลงให้ FC เบิ่งแหละครับ พี่น้องเบิ่งไปนำกันเนาะครับเนาะ ครับ เพิ่นเขียนตัวน้อยโพดครับ นี่ครับ เลข เป็นตัวเลขของพ่อแขกครับ เลขเทวดาล่ะครับ ครับ เพิ่นให้มาเนาะครับเนาะ ครับ ก็สิได้นำเสนอให้ FC เบิ่งแหละครับ งามๆ ครับ เลขเพิ่นก็งามอยู่ครับ ครับ หลายอาจารย์ก็สิมีมาคือกันนะครับ แต่ละสำนักเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็เป็นวันที่ 14 แล้วครับ วันที่ 14 ครับ เป็นจั่งใดแน่เนาะ มีผู้ร่ำผู้รวยบ่เนาะครับ สำหรับหวยลาวพัฒนาเมื่อคืนนี้ครับ ทางช่องเชียงยาพาเลาะก็เสนอของเซียนนอนนาล่ะครับ ก็มีสามสำนักเนาะครับเนาะ ก็มีปู่ขุน หลานเมืองนอกล่ะครับ หลานสาวเมืองนอกของเจ๊ลำไยล่ะครับ ครับ อันนี้เป็นเลขของงวดที่แล้วนะครับเด้อ ครับ งวดที่แล้ว งวดวันที่ 1 ธันวา 66 ล่ะครับ ของพ่อแขกเนาะครับเนาะ วิ่งบนล่างเพิ่นให้ 7 ครับ มันก็เลขมันออก 097 เนาะครับเนาะ สำหรับเลขบนครับ 97 ครับ ก็เข้า 7 เต็มๆ แล้วครับ แต่ว่าจับคู่มาเพิ่นก็จับคู่บ่แม่นครับ รูด 7 เพิ่นเน้นแต่ 7 ครับ เน้นแต่ 7 อย่างเดียวครับ เพิ่นวิ่งมา 7 ล่ะครับ งามอยู่ครับ สำหรับของพ่อแขกเนาะครับเนาะ งวดอันนี้เป็นงวดที่ 2 นะครับเด้อ ครับ สำหรับพ่อแขกส่งมาให้เป็นงวดที่ 2 อันวันที่ 1 เป็นงวดที่ 2 ครับ วันที่ 16 ธันวาก็สิเป็นงวดที่ 3 ครับ สำหรับผู้ติดตามเนาะครับเนาะ ทางช่องเชียงยาพาเลาะก็สิได้ติดตามมานำกันเรื่อยๆ ครับ ก็งวดที่แรกของเพิ่นก็เข้าเต็มๆ แล้วครับ ครับ 9119 เนาะครับเนาะ งามๆ งวดนี้ก็ 97 ครับ เลขบ่ไปไส เลขออกแต่เก้าครับ เก้าดี 10 ดีคือว่านั่นนะครับเนาะ ครับ ครับ สำหรับตัวเลขของพ่อแขกครับ เพิ่นให้มามี เลขเด่นเพิ่นให้มาก็มีอยู่สามคู่ครับ เลขเด่นของเพิ่น เลขเด่นครับ ครับ งวดที่แล้วเนาะครับเนาะ เพิ่นจับคู่มาให้บ่ถืก บ่เข้าครับ ต่อไปครับ งวดต่อครับ มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่ 14 แล้วครับ มื้ออื่นก็เป็นโค้งแล้วครับ เลขเทวดาของพ่อแขกล่ะครับ เลขภูมิเจ้าที่ของเพิ่นเนาะครับเนาะ ครับ ของเพิ่นก็ให้มาก็จับคู่มาให้ก็บ่หลายล่ะครับ สำหรับเลขพ่อแขก เพิ่นก็ให้มาน้อยๆ ครับ ครับ เลขน้อย สำหรับผู้ทุนน้อยนะครับเนาะ ครับ ผู้ทุนหลายเขาเจ้าก็ลงทุนไปหลายครับ การลงทุนก็ทั้งตัวเลขก็มีความเสี่ยงแหละครับ พิจารณาเบิ่งเด้อครับเด้อ ครับ ถ้ามักก็จัด ถ้าขัดก็ผ่านครับ ก็เป็นงวดวันที่ 16 ล่ะครับ เพิ่นให้มา วันที่ 16 เนาะครับเนาะ 16 ธันวาคม 66 แล้วครับ ครับ เลขของเพิ่นก็งามอยู่ครับ มางามอยู่งวดนี้ครับ เอาไปจับไปบายไปเบิ่งเด้อครับเด้อ ครับ ก็ลอตเตอรี่ล่ะครับ หาเบิ่งลอตเตอรี่เอาครับ แนวทางของเพิ่นเนาะครับเนาะ สำหรับตัวเลขของพ่อแขกเพิ่นก็แนวทางครับ เป็นคำนวณครับ บวกกับเลขภูมิเจ้าที่ให้มาเนาะครับเนาะ ก็เอาไปจับไปบายเบิ่งครับ เพิ่นให้มาแนวทางแบบนี้ตอนนี้ครับ ชุดนี้เพิ่นให้มา เพิ่นให้เด่นครับ เด่นครับ เด่น สำหรับเลขเด่นของพ่อแขกเพิ่นก็ให้มา มีอยู่สามคู่ครับ มีอยู่สามคู่ ก็มี 115 153 แล้วก็ 152 ครับ 152 ตัวสุดท้ายก็ตัวเก่าล่ะครับ กลับไปกลับมาเด้อครับเด้อ ครับ เพิ่นมาแนวทางแบบนี้ครับ ตัวนี้ 1 153 ครับ 153 ครับ 153 สำหรับตัวรองของเพิ่นครับ เด่นรองเนาะครับเนาะ ตัวรอง ตัวรองนะครับเด้อ ครับ 542 542 142 ครับ 142 นะครับเด้อ ครับ ตัวสุดท้ายก็ตัวเก่าคือเก่าล่ะครับ 25 เอาอยู่ประมาณนี้แหละครับ ของเพิ่น วนไปวนมาแล้วครับเนาะ ครับ สำหรับเลขพ่อแขกเลขเทวดาครับ ครับ เพิ่นเน้นๆ มากก็มีเลข เน้นๆ เด้อครับเด้อ สำหรับเลขเน้นของเพิ่น เพิ่นเน้นมาให้ก็มี 1 153ครับ 153 ครับ ตัวนี้เลยครับเด้อครับ กลุ่มไปเลยครับ ตัวนี้ตัวรอง ชุดนี้ชุดรอง ชุดนี้ชุดบนนะครับ ชุดเด่นของเพิ่นครับ เลขเพิ่นมาในลักษณะนี้นะครับเด้อครับ ก็มีรอง มีเด่น มีรองครับ ตัวนี้เน้นของเพิ่นก็ 153 ครับ 153 ครับ หาเบิ่งครับลอตเตอรี่ครับ ก็คือสิพอมีอยู่เนาะครับเนาะ ครับ ผู้ละใบสองใบครับ เพื่อได้เฮนำกันใส่ปีใหม่เนาะครับเนาะ ครับ เอาไปลุ้นไปโชคไปหมานนำกันใส่ปีใหม่ครับ พร้อมพ่อแขกครับ สำหรับเลขพ่อแขก ในลักษณะนี้แหละครับ ก็บ่มากมายครับ ก็ถือว่าเพิ่นให้มาห้าก็ว่าได้ครับ ส่วนมากของเพิ่นสิติดห้าตลอดเนาะครับเนาะ ครับ เอาห้าไปจับหนึ่งนะครับเด้อ เอาห้าไปจับเบิ่งครับ ก็เลขบ่หลายตัวครับ สำหรับผู้ตัดเล่น สำหรับตัดเล่นเนาะครับเนาะ 5153 153 ครับ เป็นงวดวันที่ 16 ครับ 16 ธันวาครับ 153 เพิ่นก็ให้ 153 มาครับ เพิ่นมัก 153 เนาะครับเนาะ ครับ 153 152 351 ครับ 351 ครับ แต่เลขมันได้ออกมาลักษณะนี้เนาะครับเนาะ สำหรับเลขพ่อแขก ก็เลขภูมิเจ้าที่แหละครับ ภูมิเจ้าที่บวกกับเลขคำนวณของเพิ่นแน่ครับ นะครับ มันสิออกมาแบบนี้ครับ 153 เนาะครับเนาะ งามอยู่ครับ เลขพ่อแขกครับ ครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับ ทางช่องเสียงยาพาเลาะครับ กดติดตามไว้ครับ เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางเนาะครับเนาะ ทางช่องครับ ทางช่อง YouTube เด้อครับเด้อ ครับ YouTube เสียงยาพาเลาะครับ กดเข้าไปเบิ่งเลยครับ พิมพ์เข้าไปเบิ่งครับ ครับ สำหรับตัวเลขงามๆของพ่อแขก เลขเทวดาก็งวดวันที่ 16 ธันวา 66 ล่ะครับ เด่นเพิ่นให้ 153 152 351 ครับ ตัวรองของเพิ่นก็ 524 542 ครับ 542 142 254 ครับ กลับไปกลับมาเนาะ เพิ่นเขียนกลับไปกลับมา ทางผมก็จะงงๆ ครับ งงคือกันครับ ครับ ผมเบิ่งแล้วก็จะเป็นเลขตัวเก่าล่ะครับพี่น้องครับ เนาะครับเนาะ เอาไปจับไปบายเบิ่งครับ ลอตเตอรี่หาเบิ่งครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะครับเนาะ ทางช่องเชียงยาพาเลาะก็สิได้ลาพี่ลาน้องแล้วครับ พ้อกันใหม่เด้อครับเด้อ สำหรับคลิปนี้เชียงยาพาเลาะก็ขอสวัสดีครับ